ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนบทปฏิบัติการที่ เก้า เรื่องการไทเทรตระหว่างกรดและเบสนะคะ โดยวัตถุประสงค์ที่เราจะศึกษาในวันนี้ก็คือข้อแรกเลย เราจะต้องสามารถหาความเข้มข้นของสารละลายได้ สอง ก็คือเพื่อฝึกทักษะการไตรเตรตปฏิกิริยากรดและเบส ส่วนข้อที่ สาม ก็คือเพื่อฝึกทักษะการเตรียมสารละลายมาตรฐานทุติยภูมิโซเดียมไฮดรอกไซด์และการไตรเตรตหาความเข้มข้นของเบสด้วยโพแทสเซียมไฮโดรเจนพาทาเลตนะคะ โดยการไตรเตรตระหว่างกรดกับเบสก็คือเป็นกระบวนการวิเคราะห์หาปริมาณของกรดหรือว่าเบสโดยให้สารละลายกรดหรือว่าเบสทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายมาตรฐาน ส่วนเบสหรือว่ากรดซึ่งทราบความเข้มข้นที่แน่นอนก็จะใช้ indicator เป็นสารที่บอกจุดยุติด้วยการสังเกตการเปลี่ยนสีของสารละลายนะคะ การทำปฏิกิริยาระหว่างกรดและเบสเราจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่าปฏิกิริยาสะเทิน ซึ่งนักศึกษาจะหาได้จากอันแรกเลยก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงค่า pH ที่จุดสมมูลนะคะ แล้วก็ดูจุดยุติหรือว่าจุดที่เปลี่ยนสีของ indicator ซึ่ง indicator นี้ก็ควรจะมีค่า pH ที่ใกล้เคียงกับจุดสมมูลนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการไตเตรตก็คือจะมีดังนี้ อันแรกเลยนะคะสำคัญเลยก็คือบิวเรตนะคะบิวเรตอันที่สองก็คือขวดรูปชมพู่ อันที่สามก็คือปิเปตส่วนอันสุดท้ายก็คือเป็นขวดวัดปริมาตรนะคะที่ใช้ในการเตรียมสารนะคะ โดยมาดูก่อนนะคะว่าสารละลายเนี่ยที่เป็นสารละลายมาตรฐานเขาแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คืออันแรกจะเป็นสารละลายมาตรฐานปฐมภูมินะคะซึ่งตัวสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิก็คือเป็นสารละลายที่ต้องทราบความเข้มข้นที่แน่นอนนะคะจะมีความละเอียดถึงทศนิยมสี่ตำแหน่งหมายความว่ายังไงหมายความว่านักศึกษาจะต้องเอาสารที่ได้นะคะไปชั่งด้วยเครื่องชั่งทศนิยมสี่ตำแหน่งนะคะเป็นสารที่มีสูตรแน่นอนมีน้ำหนักโมเลกุลสูงเพื่อลดความผิดผิดพลาดจากการชั่งนะคะมีความคงตัวและความบริสุทธิ์สูงอย่างเช่นโพแทสเซียมไฮโดรเจนพาทาเลตหรือเราจะเรียกชื่อย่อๆว่า เค เอช พี นะคะดังนั้นถ้านักศึกษาได้ยินที่อาจารย์พูดว่า เค เอช พี สารละลาย เค เอช พี ก็คือให้รู้ไว้เนาะว่ามันก็คือโพแทสเซียมไฮโดรเจนพาทาเลตนั่นเองนะคะ อันที่สองก็คือจะเป็นสารละลายมาตรฐานทุติยภูมินะคะ เป็นสารละลายที่ไม่สามารถเตรียมให้ได้ความเข้มข้นที่แน่นอนได้โดยตรงนะคะ เพราะว่าอะไร มันมักจะเป็นสารที่ดูดความชื้นหรือว่าระเหยได้ง่าย หรือว่าสลายได้เมื่อถูกอากาศ อย่างเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ซึ่งโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเราจะสามารถหาความเข้มข้นที่แน่นอนได้ โดยนำไปไทเทรตกับสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิเมื่อกี้นะคะ ข้อแรกที่อาจารย์พูดไปเนาะ แล้วปฏิกิริยาในการไตรเตรตกรดเบสนะคะ มีปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือเป็นปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ อันที่สองก็คือเป็นปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสอ่อน ส่วนอันที่สามก็คือเป็นปฏิกิริยาระหว่างกรดอ่อนกับเบสแก่นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ว่าจุดสมมูลคืออะไรจุดยุติคืออะไรเนาะมาดูอันแรกเลย จุดสมมูลก็คือจุดที่กรดและเบสทำปฏิกิริยาพอดีกัน หรือว่าจุดที่ไฮโดรเนียมไอออนนะคะหรือไฮโดรเจนไอออนทำปฏิกิริยาพอดีกับ โอ เอช ลบหรือว่าไฮดรอกไซด์ไอออนด้วยจำนวนโมลที่เท่ากันนะคะ โดยที่จุดสมมูลจะมีค่า pH เป็นอย่างไร ก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของกรดแล้วก็เบสที่นำมาไทเทรตนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตารางนะคะบอกชนิดของสารที่จะใช้ในการไตรเตรตนะคะ อย่างเช่นถ้าเราไตรเตรตกรดแก่แล้วก็เบสแก่นะคะ ค่า pH ของจุดสมมูลก็คือจะต้องอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ใช่ไหมคะ หรือ ไตรเตรตระหว่างกรดแก่แล้วก็เบสอ่อน ค่า pH ของจุดสมมูลนะคะ ก็คือจะอยู่ที่น้อยกว่า เจ็ด นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกราฟนะคะของสารละลายระหว่าง pH แล้วก็ปริมาตรของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตรงนี้ก็คือจะเป็น เจ็ด นะคะ ที่เป็นจุดสมมูลของมันนะคะ แล้วจุดยุติคืออะไรนะคะ จุดยุติก็คือจุดที่ indicator เปลี่ยนสีขณะที่เราทำการไตรเตรตกรดและเบสอยู่ โดยจุดยุตินั้นจะมีค่าใกล้เคียงกับจุดสมมูลที่ได้ โดยเราจะต้องเลือก indicator ที่เหมาะสมในทางปฏิบัติก็ถือว่าจุดยุติก็คือจะเป็นจุดเดียวกันกับจุดสมมูลนะคะ อย่างเช่น ในการไตรเตรตกรดเบสเนาะเราทำการเติม indicator ก็คือฟีนอฟทาลีนลงไปนะคะ สารละลายที่ได้นะคะก่อนเริ่มการไตรเตรตก็คือจะสารละจะสารละลายจะมีลักษณะใสไม่มีสี ทีนี้ก็ทำการไทเทรตไปเรื่อยๆนะคะทำการไทเทรตไปเรื่อยๆ จนสารละลายนะคะจะมีการเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่านักศึกษาไทเทรตแล้วได้สารละลายที่เป็นสีชมพูเข้มแบบนี้หมายความว่าอันนี้คือเลยจุดยุติไปแล้วนะคะ แล้ว indicator คืออะไร indicator ก็คือสารที่เราใช้ทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสของสารละลาย โดยส่วนใหญ่จะเป็นอินสารอินทรีย์ที่มีโครงสร้างสลับซับซ้อน แล้วก็ มีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนหรือว่าเบสอ่อน แต่ส่วนมากนะคะมักจะเป็นกรดอ่อน โดยสมบัติของ indicator ก็มีด้วยกัน สาม ข้อด้วยกันเนาะ ข้อแรก indicator แต่ละชนิดจะมีช่วง พี เอช ของการเปลี่ยนสีจำกัด แล้ว indicator โดยทั่วๆไปก็จะมีสารที่ให้สีที่แตกต่างกัน ส่วนข้อ สาม ก็คือสีของ indicator จะเปลี่ยนไปเมื่อค่า พี เอช เปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาดูวิธีการทดลองนะคะ การทดลอง การทดลองก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตอนด้วยกันนะคะ โดยตอนแรกอาจารย์จะให้นักศึกษาเตรียมสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิ ก็คือสารละลายมาตรฐาน เค เอช พี นะคะ โดยนักศึกษาจะต้องคำนวณก่อนนะคะว่าเราจะชั่ง เค เอช พี เนี่ย กี่กรัมนะคะ โดยอาจารย์ให้ความเข้มข้นกับปริมาตรไว้แล้วเนาะ ทีนี้ น้ำหนักที่อาจารย์คำนวณ อันนี้อาจารย์คำนวณให้นักศึกษาเลยเนาะว่า หลังจากการคำนวณแล้วเราจะชั่ง เค เอช พี ก็คือ สองจุดศูนย์สี่ กรัม จากนั้นนำ เค เอช พี ที่ชั่งได้นะคะไปละลายด้วยน้ำนะคะ น้ำที่เราทำการละลายเข้าไปเราจะใส่น้ำแค่เพียง ห้าสิบ มิลลิลิตรก่อน แล้วถึง แล้วจากนั้นก็ทำการคนสารละลายจนสารละลาย มันละลายไปหมดแล้วนะคะ จึงจะเทสารละลายนั้นใส่ลงไปในขวดวัดปริมาตรนะคะ ซึ่งขวดวัดปริมาตรของเราจะมีขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อันนี้อาจารย์เตรียมไว้ให้นักศึกษาทุกคนแล้ว ก็คือเตรียมไว้อยู่ที่หน้าห้อง เดี๋ยวหลังจากที่อาจารย์บีบแลบเสร็จให้นักศึกษามาเบิกอุปกรณ์ที่หน้าห้องนะคะ เทสารละลายใส่ลงไป สารละลาย ที่เราเตรียมเนาะมันจะมีแค่ ห้าสิบ มิลลิลิตร เทใส่ขวด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ จากนั้น มันยังไม่เต็มขวด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เราต้องมีการปรับปริมาตรโดยการเติมน้ำกลั่นลงไปนะคะ เติมน้ำกลั่นลงไปจนปริมาตรได้เท่ากับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเราก็เขย่าขวดใช่ไหมคะ เขย่าขวดก็คือปิดฝาก่อนเนาะ แล้วก็เขย่าขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ทำอย่างนี้ประมาณ ห้าหกรอบนะคะ จากนั้นเราก็คำนวณหาความเข้มข้นของ เค เอช พี จากน้ำหนักที่เราชั่งได้ หมายความว่า เราคำนวณมาแล้วเริ่มต้นว่ามันได้ สองจุดสี่ กรัม แต่ว่านักศึกษาบางกลุ่มนะคะ เราอาจจะไปชั่งตอนไปชั่งเนี่ย เราบอกว่าอาจารย์ครับหนูชั่งได้ สองจุดศูนย์หก กรัม หรือว่าบางกลุ่มอาจจะชั่งได้ สองจุดศูนย์หนึ่ง กรัม อะไรแบบนี้เนาะ ก็ให้บันทึกน้ำหนักที่เราชั่งจริง แล้วถึงจะมาคำนวณหาความเข้มข้นที่ ได้จากการชั่งน้ำหนักนะคะ ทีนี้ตอนนี้นะคะเราได้เราได้ตอนที่หนึ่งและเตรียมสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิ เค เอช พี แล้วใช่ไหมคะ ตอนที่สองเราก็จะมาเตรียมสารละลายมาตรฐานทุติยภูมิก็คือเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์นะคะ โดยให้เราชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์จำนวน หนึ่ง กรัมนะคะ ใส่ลงไปในบีเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วให้นักศึกษาเติมน้ำกลั่นลงไปจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วทำการคนด้วยแท่งแก้วคนนะคะ เมื่อสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายจนหมดแล้วนะคะ นักศึกษาก็เติมน้ำลงไปนะคะ ให้มันครบ สองร้อยห้าสิบ หมายความว่าไง ตอนแรกเราเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วใช่ไหมคะ เติมให้ครบ สองร้อยห้าสิบ ก็คือเติมลงไปอีก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็คนนะคะ คนให้สารละลายมันเข้ากัน แล้วถึงจะเทใส่ในขวดนะคะ อันนี้ขวดพี่เขาพี่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้เราแล้ว ตัวนี้ก็คือจะเป็นสารละลายสารละลายมาตรฐานทุติยภูมิโซเดียมไฮดรอกไซด์ ความเข้มข้นก็คือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ ให้นักศึกษาเทสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นี้ใส่ลงไปในบิวเลตนะคะ ก็คือบิวเลตก็คือตอนนี้เนาะ ใส่สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปในบิวเลต แล้วสารที่เตรียมได้ในตอนหนึ่งล่ะคะ ทำยังไงต่อ ก็คือให้นักศึกษาปิเปตสารละลายใน ในขวด เตรียมสารตัวนี้เนาะ เริ่มต้นก็คือเราเทใส่ในบีเกอร์ก่อน แล้วก็ปิเปตสารละลาย ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เนาะ ใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่ ทำทั้งหมด สาม ขวดนะคะ จากนั้นพอครบ สาม ขวดแล้ว ให้เราเติม indicator indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือฟีนอฟทาลีน โดยเราจะหยดฟีนอฟทาลีนลงไป สองถึงสาม หยดนะคะ สองถึงสาม หยด เริ่มต้นหลังจากที่เราหยดฟีนอฟทาลีนลงไปแล้วนะคะ สารละลายของเราที่ได้นะคะ จะมีลักษณะใสแล้วก็ไม่มีสีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการไทเทรตทั้งหมด สาม อันนะคะ สาม สามลูก เอ่อ สามขวดนะคะ โดยหลังจากที่เราไตเทรตในขวดที่หนึ่งแล้ว จนได้เป็นสีชมพูใช่ไหมคะ ตามที่อาจารย์บอกไปใน ในตอนบีฟทฤษฎี จะได้เป็นสีชมพูนะคะ ให้นักศึกษาอ่านค่านะคะ อ่านค่าสารละลายที่เราใช้ไป สารละลายในบิวเลตที่เราใช้ไปว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ สมมุติว่าเราไตเตรตจนถึงจุดยุติแล้วสารละลายที่ใช้ไปก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ในบิวเลตใช้ไป สิบห้า มิลลิลิตร นักศึกษาก็บันทึกลงไปในขวดที่หนึ่ง สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเราก็เทโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยที่อยู่ในขวดนี้ใส่เติมลงไปให้ถึงขีดศูนย์เหมือนเดิม แล้วก็ไทเทรตขวดที่สองนะคะ ไตเตรตได้เท่าไหร่นะคะ ถึงจุดยุติได้เท่าไหร่ก็บันทึกผลเหมือนเดิม แล้วถึงจะเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ในนี้เติมลงไปให้ถึงขีดศูนย์เหมือนเดิม ก็ทำแบบนี้ทั้งหมด สาม ขวดนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักศึกษา ไปปิเปตสารละลาย กรดไฮโดรคลอริกมานะคะ กรดไฮโดรคลอริกนี้อาจารย์เตรียมไว้ให้ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของห้องแลบให้นักศึกษาเอาขวดรูปชมพู่ไปสามขวด แล้วก็ปิเปตกรดไฮโดรคลอริกมาสามขวดนะคะปิเปตกรดไฮโดรคลอริกใส่ในขวดรูปชมพู่ทั้งสามขวด แล้วให้เราเติม indicator indicator ที่เราใช้นะคะ จะไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ ก็คือจะเป็น bromothymol blue สองถึงสาม หยด ใส่ทั้งหมดสามขวดเหมือนเดิม แล้วให้นักศึกษาทำการไตเตตนะคะทำการไตเตตส่วนสารละลายที่อยู่ในขวดรูปชมพู่ก็คือจะเป็นสารละลายมาตรฐานทุติยภูมิ คือโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ก็ทำการไตเตตไตเตตก็คือทำเหมือนกันกับตอนที่สอง นักศึกษาก็บันทึก ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ไปนะคะ ทั้งสามขวดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการคำนวณ โดยจากตอนที่สองนะคะ ที่เราทำการไตเตตไป เราก็จะมาคำนวณในหน้านี้นะคะ โดยเราจะใช้สูตร เอ็ม เอ วี เอ เท่ากับ เอ็ม บี วี บี นะคะ M คืออะไร เอ็ม เอ ก็คือความเข้มข้นของกรดก็คือของ เค เอช พี ใช่ไหมคะ ส่วน วี เอ ก็คือปริมาตรของกรดก็คือเราใช้ไปเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ก็คือจากการปิเปตสารใส่ในขวดรูปชมพู่ใช่ไหม เอ็ม บี ก็คือความเข้มข้นของเบสก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์เราใช้ปริมาตรเท่าไหร่ก็คือเอาสามขวดที่เราไตเตตได้แล้วก็มาเฉลี่ยหาค่าเฉลี่ย อันนี้ก็คือเราจะ เป็นเป็นค่าของ เอ็ม บี ตัวนี้นะคะ ส่วน วี บี ก็คือปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ได้จากการไตเตตนะคะ ก็คือหาจากค่าเฉลี่ย อ๋อ เมื่อกี้อาจารย์ขอโทษนะคะ ตัว เอ็ม บี เนี่ยเราจะคำนวณส่วน วี บี ก็คือเป็นปริมาตรของโซเดียมที่ได้จากค่าเฉลี่ยนะคะ จากนั้นให้นักศึกษานะคะ ใช้สูตร เอ็ม เอ วี เอ เท่ากับ เอ็ม บี วี บี แทนค่าลงไปเราก็จะได้ค่าค่าหนึ่งออกมา โดยอาจารย์ให้เป็นค่า Z นะคะ ความเข้มข้นของ เอ็ม บี ก็คือเป็น Z โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ ส่วนในตอนที่คำนวณตอนที่สามนะคะ ก็จะเป็นการหาความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกหรือว่า เอ็ม เอ นะคะ วี บี ก็คือปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ได้จากการไตเตตนะคะ ก็คือสามครั้งแล้วเราก็เอามาเฉลี่ยใช่ไหมคะ ส่วนค่า Z ตัวนี้ก็คือจากการคำนวณหาความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ตรงนี้นะคะ เราก็เอาดึงมาแล้วก็เอามาแทนค่า Z คูณ วี บี ก็คืออที่ได้จากเฉลี่ยใช่ไหมคะ หาร ยี่สิบห้า ก็จะได้ความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกนะคะ โดยวันนี้แลบไม่ได้ยากมาก มีทั้งหมดก็คือ แลบตอนแรกก็คือจะเป็นการเตรียมใช่ไหมคะ ไตเตรตก็คือจะมี สอง อัน ไตเตรตระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์กับ เค เอช พี ใช่ไหมคะ ไตเตรตระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์กับกรดไฮโดรคลอริกแล้ว นักศึกษาก็คำนวณหาความเข้มข้นของทั้งโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็ความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกเนาะ ดังนั้นทั้งหมด มีแค่นี้นะคะ สาม ตอน ซึ่งวันนี้อาจารย์เตรียมอุปกรณ์ที่เป็น บิวเลตแล้วก็ขวดรูปชมพู่ไว้ที่หน้าห้องนะคะ แล้วก็ขวดที่จะใส่สารโซเดียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ไว้ที่หน้าห้องเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษามาเบิกอุปกรณ์ไป แล้วก็สามารถเริ่มทำแลบได้เลยนะคะ เริ่มทำแลบได้เลย จบในการ ในบทปฏิบัติการที่ เก้า นะคะ ซึ่งเราจะเจอกันอาทิตย์หน้าก็คือจะเป็นบทปฏิบัติการที่ สิบ เป็นบทปฏิบัติการสุดท้ายแล้ว วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ